เมื่อวานเราได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการคนคิดลบเป็นการเช็คตัวเองแล้วว่าฉันเป็นคนคิดลบหรือเปล่านะคะซึ่ง ถ้าเราอยากที่จะฝึกเป็นคนคิดบวกนะคะง่ายนะคะทำได้วันนี้เลยหมาแมวทำไม่เป็นนะหมาแมวไม่สามารถได้นะแบบว่าวันนี้ถูกเอาไปปล่อย มันก็จะเฝ้ารอของมันไปมันมีแต่ความหวังลมๆแล้งๆของมันมีความหวังมีไหมมีความอยากมีไหมสัตว์ทั่วไปมีหมดแต่สัตว์ไม่สามารถฝึกตัวเองได้มองว่าเฮ้ยลองหาข้อดีซิเอ้ยฉันอยู่ที่วัดด้วยเออเดี๋ยวไปฟังพระเทศน์ดีกว่าหมาคิดไม่ได้นะคะอุ้ยมีเพื่อนหมามากมายอยู่ที่บ้านคนเดียวหมาคิดไม่ได้นะคะฉะนั้นสิ่งที่เราแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปคือการสวนกระแสค่ะวันนี้ครูง้ออยากจะพาให้พวกเรามาบริหารสมองส่วนหน้าสมองที่มีในมนุษย์เท่านั้นนะคะเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงสมองส่วนท้ายทอยที่มีในสัตว์นะคะมนุษย์ก็เป็นสัตว์เนาะทีนี้เรามาดูสมองส่วนหน้าส่วนของการแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้นะคะศีลธรรมจรรยาเราจะหยุดด้วยสมองตัวนี้ วิธีของการที่เราจะเป็นคนคิดบวกการเป็นคนคิดบวกไม่ใช่เป็นพวกมโนนะคะไม่ใช่พวกโลกสวยไกลจากความเป็นจริงไม่ใช่แฟนทิ้งเราบอกว่าไม่หรอกฉันไม่เสียใจอันนี้ไม่ใช่คิดบวกนะคะทั้งถ้าคุณเสียใจคุณก็ต้องยอมรับว่าเสียใจหรือคนบางคนบอกว่าแฟนทิ้งเดี๋ยวเขาก็กลับมาอันนี้ลมแรงมากอันนี้ไม่เรียกคิดบวกนะคะเรียกเพ้อเจ้อนะคะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแยกระหว่างคนคิดบวกกับมโนตัวแยกที่สำคัญคือการที่เราเป็นคนคิดบวกคือหนึ่ง เราต้องคิดอยู่บนฐานของความเป็นจริง และสองความเป็นจริงนั้นต้องพาให้ชีวิตของเราไปข้างหน้าได้ พูดง่ายๆว่าคนที่คิดบวกแล้วชีวิตจะสูงขึ้นดีขึ้นหรือเดินไปข้างหน้าได้นั่นเองนะคะทีนี้เราต้องคิดยังไงล่ะคิดบวกนะคะการคิดบวกคือเราจะคิดอยู่ภายใต้เงื่อนไขสามประการหนึ่งเมื่อมีเรื่องราวเกิดขึ้นจิตมันจะคิดลบเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นสัญชาตญาณเราเบรกมันไว้ก่อนนะเราเบรกมันไว้ก่อนแล้วดึงถอนขึ้นมาคิดสามข้อนี้ให้ได้ หนึ่ง มองหาข้อดีของเหตุการณ์นั้นทันทีนะคะเช่นมีโควิดเกิดมามีข้อดีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะครูแชร์ของครูก็คือเนี่ยครูมีโอกาสได้มาใส่ใจในเรื่องของคลาสออนไลน์มากขึ้นซึ่งครูตั้งใจที่จะทำคลาสออนไลน์ให้เป็นกิจลักษณะมานานละแต่ก็มัวแต่ยุ่งวิ่งวนทำงานอยู่ก็มีเวลาอันประเสริฐนี้นะคะในการได้มาทำคลาสที่ครูตั้งใจไว้หรือมีอะไรอีกเช่นเฮ้ยเราได้ฝึกสติจากจะเอามือจับอึ๊บสติมาแล้วใช้ข้อศอกแทนมีข้อดีอยู่ได้อยู่บ้านกับลูกมากขึ้นได้ work from home ไม่ต้องไปเปลืองค่ารถค่าเดินทางนะประหยัดค่ารถได้ค่าเสื้อผ้าใส่เสื้อตัวเดิมสามสิบวันก็ได้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดแฟบนะคะ สิ่งที่เราเกิดขึ้นมันมีต่างๆเกิดขึ้นมันมีข้อดีแทรกอยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละค่ะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมองหามันข้อดีต้องเป็นข้อดีที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะไม่ใช่มโนขึ้นมานะหนึ่งมองหาข้อดี สอง เราจะต้องหาการเรียนรู้ในเหตุการณ์นี้ให้ได้ ว่าเหตุการณ์นี้สอนอะไรเรานะคะเช่นพอมันเกิดขึ้นแล้วโควิดเกิดขึ้นแล้วสอนอะไรเราโอ้โห ความไม่แน่นอนสูงมากนะเห็นไหมคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายอาชีพอะไรวันนี้โดนหมด คนบางคนอาจจะคิดอาชีพฉันไม่พร้อมโดนหมดนะคะหรือเราอาจจะเรียนรู้ได้อีกอาชีพอะไรที่คือเอาจริงๆนะในโลกนี้มันไม่มีคำว่าแน่นอนหรอกค่ะมีแต่คำว่าแน่นอนทางจิตมั่นคงทางใจเราทำตัวเองให้พร้อมทางจิตทางใจหรือเปล่าหรือว่าเหตุการณ์นี้เห็นเลยโอ้โหฉันเอาไม่อยู่จริงๆว่ะฉันปฏิบัติธรรมมาแล้วก็จริงแต่ทำไมฉันกลัวขนาดนี้แสดงว่าฉันยังต้องฝึกเพิ่มนะเนี่ยเรียนรู้เลยนะว่าเหตุการณ์นี้ฉันยังไม่พร้อมในการรับมือกับความสูญเสียหรือความเสี่ยง งานของเราล่ะองค์กรของเราพร้อมไหมมีมีไม้สองไหมไม่ใช่คนบางคนเนี่ยมี รุ่นน้องครูบางคนโทรมาปรึกษาครูบอกว่าโอ้พี่ง้อหนูแย่เลยหนูไม่ได้เตรียมเรื่องคลาสออนไลน์ไว้เลยหนูมัวแต่กล้ากล้ากลัวกลัวอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยหนูก็เลยไม่ได้ทำเนี่ยของครูเนี่ยพอปิด ออนไลน์ออฟไลน์ไปได้ใช่ไหมคะครูก็มีคลาสออนไลน์ support ทันทีนะลูกน้องยังพอมีเงินดูแลลูกน้องของเราอยู่ดูแลตัวของเราได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะนั้นเราก็ต้องดูว่าเรามีแผนสำรองไหมบ้านก็เหมือนกันเรียนรู้ทันทีเฮ้ยบ้านของเราบ้านเราเนี่ยมีเงินสำรองคงคลังในบ้านหรือเปล่าหรือเราใช้เดือนชนเดือนเรามัวแต่ใช้กับอะไรกันไปหมุนหมุนกันไปมัวแต่อ้างว่าไม่มีเงินเก็บค่ะพอใช้ก็ไม่พอนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ลดค่าใช้จ่ายหรือเปล่าหรือเรายังหาวิธีการเพิ่มทรัพย์น้อยไปหรือเปล่านะพอเราคิดแบบนี้เราจะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่พอนะนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วโลกโดนหมดโดนทุกภาคส่วนจริงๆนะคะแล้วถ้ามันมี สงครามล่ะมีน้ำท่วมอีกล่ะเออเราพร้อมไหมนะไม่ได้ให้คิดให้กลัวแต่คิดให้เข้าใจระมัดระวังฉะนั้นเหตุการณ์นี้สอนอะไรเราบ้างนะคะหนึ่งหาข้อดีสองเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้และสามค่ะหาโอกาสในเหตุการณ์นี้ทันทีมองหาโอกาสเลยโอกาสอะไรได้บ้างโอกาสในการพัฒนาตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างใครหลายๆคนที่วันนี้เราได้มาเจอกันครูบอกได้เลยว่าคุณคืออยู่ในเครือข่ายของกลุ่มคนที่คิดดีกับตัวเองครูไม่ได้พูดเพราะว่าแหมแหมเรียนกับครูง้อก็เป็นคนคิดดีไม่เกี่ยวเลยค่ะคุณจะเรียนกับใครก็ได้ค่ะตราบเท่าที่คุณใช้เวลาตรงนี้ในการดูแลตัวเองดูแลสติปัญญาดูแลจิตใจของตัวเองเพื่อให้พร้อมในวันที่พระอาทิตย์ขึ้นช่วงนี้ถือว่าเป็นพระอาทิตย์ตกค่ะช่วงเวลาพักผ่อนช่วงเวลาฟูมฟักร่างกายนะคะอยู่บ้านเล่นกับลูกนึกออกไหม รอวันพระอาทิตย์ขึ้นโควิดไม่อยู่กับเราทั้งชีวิตหรอกค่ะนะเดี๋ยวเวลาของมันก็หมดลงและเวลาของเราก็จะกลับมาเริ่มขึ้นแต่ครูไม่อยากให้เราพอสตัวเองว่าโอ้ตอนนี้เป็นเวลาพักก็นิ่งเลยวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันเราเห็นโอกาสนะเฮ้ยเราอยากเรียนอันนี้ตั้งนานน่ะแต่ไม่มีเวลาเรียนเลยเพราะว่ามัวแต่ทำงานเฮ้ยมีเวลาได้เรียนละครูเองก็มีเวลาได้อ่านหนังสือเยอะมากขึ้นได้ฟังคลิปดีๆอะไรหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นก็ในช่วงนี้เห็นไหมคะหาโอกาสมีอะไรได้อีกเฮ้ย คนบางคนไปขายเจลใช่ไหมคะขายแมสอะไรกันแล้วแต่ทุกคนก็เริ่มเห็นโอกาสประกันบริษัทประกันก็เริ่มออกประกันโควิดมานะคะคนที่ทำ สอนอะไรต่างๆนะก็หันมาทำคอร์สออนไลน์นะคะทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีโอกาสอยู่ในนั้นให้เราตั้งใจฝึก ทีนี้ค่ะ เราต้องเข้าใจหนึ่งอย่างก่อนว่าไอ้การคิดลบของเราเนี่ยเราบริหารมันมาแบบเรียกว่าไม่รู้กี่ กี่ปีถ้าเอาแบบวิทยาศาสตร์ก็คือไม่รู้ตั้งแต่เราเกิดจนถึงวันนี้ สมองเราอะเราให้สมองส่วนท้ายทอยซึ่งมีอำนาจสั่งการถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมเรามายาวนานมากเลยนะคะอันนี้ในทางวิทยาศาสตร์ก็คือในในชีวิตเนี้ยเราให้มันทำงาน auto run มาตลอด ไม่นับชีวิตก่อนหน้าอ่าซึ่งอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่า มีชีวิตนี้บางคนอาจจะเชื่อว่ามีชีวิตก่อนหน้าเราฝึก ฝึกให้กิเลสมันหลอกเรามานานแค่ไหนละโกรธเกลียดกลัว ฝังรากอยู่ในจิตที่ทำให้เราต้องมาเกิดทุกวันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการทำงานของสมองเนี่ยมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าไซแนปนะตัวนี้มันจะคอยเชื่อม นะคะมันจะคอยเชื่อมสิ่งที่เราได้ทำบ่อยๆอ่ะพูดง่ายๆอ่ะครูจะไม่ได้พูดอะไรให้มันวิทยาศาสตร์มากนะคะเอาง่ายๆก็คือว่าคุณออกกำลังกายคิดในเรื่องลบมากๆกล้ามเนื้อฝั่งลบของคุณก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะการเชื่อมโยงของสมองของเราเนี่ยพอคุณคิดลบบ่อยๆมันก็จะเชื่อมหนาแน่นวันนี้ให้คิดลบคิดกังวลคิดกลัวคุณคิดเร็วเลยอ่าแต่ถ้าวันนี้เราต้องการลดทอนกำลังของไอ้การคิดลบ ไม่ใช่ให้เราสั่งตัวเองว่าเลิกคิดลบนะเลิกคิดลบทำแบบนั้นไม่ได้สมองไม่ได้ทำงานแบบนั้นค่ะนะเมื่อไหร่ที่มันเชื่อมโยงแล้วเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อเมยลินมันจะทำให้แข็งแกร่งมาก เราจะมีวิธีถอนมันโดยไม่ใช้มัน นะคะไม่ใช่ไปสั่งให้มันหายนะคะแต่ไม่ใช้มันเหมือนกับกล้ามเนื้อ if you don't use it you lose it อะไรที่คุณไม่ใช้มันจะอ่อนแรงลงไปฉันใดก็ฉันนั้นฉะนั้นนะคะเมื่อคุณไม่ได้ไปใช้งานมันคุณจะไม่ใช้งานมันได้ด้วยวิธีอะไรล่ะอ่ะสมมติวันนี้คุณขาไม่เดินคุณออกแรงแขน เหมือนกันถ้าคุณไม่อยากให้ไอ้กล้ามเนื้อฝั่งลบทำงานคุณไปบริหารกล้ามเนื้อฝั่งบวกซึ่งในช่วงแรกๆจะยากครูการันตียากเมื่อเราขับรถค่ะมันไม่คุ้นชินอะไรว่าคลัตช์อยู่ตรงไหนเบรกพวกเวลาขับรถเกียร์กระปุกถูกไหมมันต้องใช้สมองคิดเยอะ แต่สมองมนุษย์อะค่ะจะไม่ชอบให้พวกเราอยู่กับความไม่รู้นาน มันจะชอบให้พวกเราชินให้เร็วที่สุด เมื่อเราพยายามทำสิ่งนั้นซ้ำๆอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เช้ามาเลย เราให้มองหาสิ่งดีๆในชีวิต มองหาสิ่งที่เป็นประโยชน์หาคิดข้อดี เจออะไรไม่ดีลองฝึกสมองเลยเฮ้ยข้อดีคืออะไรวะโอกาสคืออะไรวะฉันเรียนรู้อะไรได้วะทำสามอย่างเนี้ย พอคุณทำซ้ำๆกล้ามเนื้อฝั่งที่มันไม่เคยได้ใช้เรื่องคิดบวกมันก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นแล้วมันก็จะค่อยๆโยงใยแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงกลายเป็นว่าคนที่คิดบวกซ้ำๆไปเรื่อยๆคิดเห็นข้อดีเห็นโอกาสไปเรื่อยๆก็จะทำให้เวลามีอะไรเกิดขึ้นเขาจะมองหาโอกาส auto auto เลยค่ะไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะแต่ช่วงต้นของเราเราต้องใช้แรงในการคิดให้หาข้อดีเออโชคดีจังเลยฉันมีลูกโชคดีจังเลยฉันมีบ้านฉันมีข้อดีอะไรมากมายให้เราฝึกหาข้อดีตรงนั้นไว้นะคะไม่ใช่มานั่งโลกสวยแล้วไม่แก้ปัญหานั้นไม่ใช่โลกสวยคือไม่ได้อยู่บนฐานของความเป็นจริงเออชีวิตดีแล้วก็จริงๆไม่มีอาหารกินอันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราบนฐานของการที่คิดในสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วอยู่บนฐานของความเป็นจริงฝึกทำซ้ำๆค่ะแล้วคุณจะพบว่าการคิดบวกเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยค่ะ